สวัสดีครับ วันนี้เราก็จัดงานพระมหิดลนะ ผมไม่มีธงมหิดล และธงผมก็ไม่มีเพราะว่าผมเอาไปประดับอยู่ นี่ก็จะเป็นตามหิดล ตามอมหิดล นี่ก็จะเป็นกลอยกระทงเนาะ เดี๋ยว อันนี้อาจจะรกนิดนึงเนื่องจากการบ้านเพิ่งเสร็จ นี่ ตามหิดลนะ เรียบๆ เบสิกเบสิกก็คือ ดอกไม้ ดอกไม้ผมรื้อไปนิดนึง นี่คือเบสิก อันนี้คือเบสิกสุดๆ ดอกไม้ควรอย่างน้อยต้องมี 3-4 ดอก นะ ตรงนี้จะทำงานก็จะยะเลอะนิดนึง นี่ แต่ถ้าเป็นพระมหากษัตริย์ก็จะมีเยอะนิดนึง นี่คือพื้นเรียบ แต่นี่เป็นพ่อในหลวงก็จัดให้แบบมีสไตล์อยู่นะ ก็เป็นกลอยกระทง นี่ก็จะเป็นดอกไม้ประดับ นี่เป็นพระฉายาลักษณ์ คลิปนี้มีแค่นี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ